ครับผมงวดที่แล้วนะครับ
งวดที่แล้วก็ แปลเอาตามตัวเลยครับ
แปลเอาตามตัวเลย
กล้วยต้นกล้วยก็เป็น9
ครับ
ส่วนตัวปลีก็เป็น8ก็เลยเป็น98ครับ
ครับ 98
ครับ
โอ้ก็ได้2ตัว ครับก็ถือว่ามีโชคนะครับแต่งวดนี้ยังไม่ทราบเนาะ
ยังครับ
อ๋อครับ
สัมภาษณ์หน่อย
เพจมาดีเนาะ
ครับผมงวดที่แล้วนะครับ
งวดที่แล้วก็ แปลเอาตามตัวเลยครับ
แปลเอาตามตัวเลย
กล้วยต้นกล้วยก็เป็น9
ครับ
ส่วนตัวปลีก็เป็น8ก็เลยเป็น98ครับ
ครับ 98
ครับ
โอ้ก็ได้2ตัว ครับก็ถือว่ามีโชคนะครับแต่งวดนี้ยังไม่ทราบเนาะ
ยังครับ
อ๋อครับ
ตั้งใจ
ก็ถือว่าเป็นความแปลกนะครับต้นกล้วยนะครับออกมา ออกลูกนะครับกลางต้นกล้วยเนาะออกลูกกลางต้นกล้วย ก็เพิ่งเห็นนะครับผมอยู่ในที่นี่ก็เพิ่งเห็นนะครับเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ ว่างวดที่แล้วก็ได้โชคนะครับ
ครับ
ได้เป็นอะไรครับช่วยบอกท่านผู้ชมให้รับฟังหน่อยครับ ก็ท่านนี้นะครับคุณน้องชื่ออะไรครับ
กินครับ
กิม
ครับ
ครับน้องกิมนะครับอยู่บ้านสโหนนะครับ อำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์เรานะครับ วันนี้ต้นกล้วยแปลกนะครับ
นานาเบื่อนานาเน่งอนแน่
นักอะไร
นับแบบไรนะไป บานาคลิปไรหรอกเบิ้ง
ไหลเปี้ยไหลไหลแต่ไป
อันนี้ถ่ายเติม ว่าของแปลกเดี๋ยวไปหาต้นกล้วยแล้ว
ทำงานเราคุยเข้าเอา เราคุยเข้านะเพื่อไอ้จบเราจะมา
คุยก็มองไกลกับมองขาไกลแล้ว นี่ไปแน่ ข้าวดินตี อันนั้นที่เมื่อกี้ที่ให้ดูไป มันไปเอาผ้าซะด้วย
ออกผลแล้วที่ยัง
ที่ออกผลแล้วเป็นหวีเนาะ
เป็นหวี
กี่หวีครับ
สี่หวี
4หวีนะครับแล้วจำนวนลูกเหรอครับ
จำนวนลูก
อ๋อคือนับแค่เฉพาะของเต้าของเรานับ
24เนาะ
24ลูกครับ
ครับ
โอเคครับ
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22
ก็เป็นต้นกล้วยนะครับ ซึ่งเป็นต้นกล้วยที่แปลกที่สุดนะครับ ต้นอื่นก็ออกตามปกตินะครับ แต่ต้นนี้นะครับจะออกตรง ประมาณกลางลำต้นนะครับ
ไปถาม
ต้นกล้วยนะครับ
ไปถามยายไหม
ก็ขึ้นอยู่ที่บ้านเลขที่ 25 นะครับ หมู่ที่ 8 นะครับ
ไม่เข้าถึงร้าน ไอ้หลักรุนแรงแบบนี้
นะผมไง
ก็ว่างวดเก้ฮะเนาะ
ลอกพวกกำว่า นี่นะ บืนแรงนะ
นะบืนน่าจิตติดอย่างบิซัมโนอันนี้ดิฮะ แน่น มาตีแอนนาบอสไปเก่าแปด
ไต่เบอร์
ก็แน่นนะ
เฮ้ เราตีหน้าบอสเปียดกับแปดเราไปเราตีหน้าบอสไปแปดเก้า
เออ
แต่เจ้าตัวเล็กอันเจ้า
งวดที่แล้วครับก็ เจ้าของที่ก็ได้นะครับ2ตัวนะครับ98
บ้านตรงข้าม
อ๋อบ้านตรงข้ามใช่ไหมครับ
บ้านตรงข้าม
โอ้ครับเขาเดินมาดูแล้วนะครับ ก็เลยบอก เด็กๆแถวนี้นะครับ
โจ้ได้เลยได้เลย
แล้วก็ทุกรมเลยเนาะ บ้านเลขที่เท่าไหร่คะเชมสีมันแดง
สัมภาษณ์หน่อยแน่
จริง เกลียดมาดีเนาะ